คลและเลขมงคลนะอยู่ในคลิปนี้สั้นๆจบภายใน5นาทีฟังเลยนะเริ่มจากคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้คนวันจันทร์มีแผนการคิดการค้าเรื่องของการเจรจาเรื่องเงินทองดีแต่ได้โปรดกรุณาเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งปล่อยออกไปอย่าเพิ่งพูดออกไปเพราะว่าการวางแผนน่ะเป็นไปได้แต่การตกลงเนี่ยยังต้องรอจังหวะเดี๋ยวรอฟังจากอาจารย์นะจะขอคำตอบเรื่องความรักความสัมพันธ์จากคนจะขอคำตอบเรื่องการเงินวันนี้วางแผนอย่าเพิ่งพูดต่อมาอังคารอันนี้อังคารพูดได้เลยเพราะอังคารเนี่ย มีคนที่รอ พร้อมจะตกลงกับเรา จะเรื่องธุรกิจเงินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะโอ้ใครจะ ค้าขายของราคาแพงนะบ้านที่ดินพวกนี้นะวันนี้คนวันอังคารเอื้อเต็มที่ถ้าจะคุยกับ ลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเปิดช่องเต็มที่ ถ้าเกิดจะเข้าหาคนรักเนี่ยลองไปเข้าทางผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยคุยนะจะง่ายขึ้นดีขึ้นความรักมีโอกาสสมหวังสูง ต่อมาวันพุธ เป็นวันที่ เน้นในเรื่องของ การ คุยกันเรื่องตัวเลข การเจรจาเรื่องการค้า แต่ถ้าใครจะคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์วันนี้นะมันดูเหมือนกับว่ามันมีเงื่อนไขเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะชัดเจนดังนั้นถ้าใครที่เกิดวันพุธนะ แล้วอยากจะสร้างความมั่นคงใช่ไหม ก็ต้องสร้างความมั่นใจก่อนให้คนที่จะมามีปฏิสัมพันธ์กับเราไม่ว่าจะเป็นคนรักเราโดยตรงหรือคุณพ่อคุณแม่ของคนที่จะเป็นคนรักเราเนี่ยวันนี้เราต้องเหมือนกับแสดงศักยภาพให้เขารู้ว่าชีวิตที่อยู่กับเรามีความมั่นคงแล้วจะสำเร็จได้ดังนั้นนะต้องมีความมั่นคงทางด้านการเงินส่วนใครเป็นคนโสดเนี่ยเตรียมตัวเลยมันเป็นจังหวะที่คนวันพุธเนี่ยจะได้เริ่มต้นสร้างอะไรบางอย่างที่จะเป็นรากฐานของความมั่นคงในอนาคตได้ พฤหัสบดี วันนี้ดูเหมือนกับพฤหัสบดีจะต้องเจอเรื่องยากๆนะโหดๆเหนื่อยๆ บางทีอาจจะต้องทำอะไรแบบหนักกว่าเดิมขยันมากกว่าเดิมเดินทางไปไกลกว่าเดิมคือไม่ได้ง่ายๆเหมือนกับที่เราอ่ะเคยทำมานะแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมความสามารถสูงนะชนะอุปสรรคได้ดังนั้นนะถึงแม้เหนื่อยลงทุนลงแรงทำไปแต่ผลตอบแทนย่อมคุ้มค่าต่อมาวันศุกร์เนี่ย มันเหมือนกับวันนี้จะได้รับสิทธิ์อะไรบางอย่างที่เป็นสิทธิ์ขาดที่เป็นสิทธิ์ของเราคนเดียวเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเป็นอำนาจหน้าที่ของเราแต่ห้ามเปิดเผยเฉยๆอ้าวคนเราบางครั้งนะสมมติจะได้เลื่อนปรับตำแหน่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่า จะได้ความสำคัญในฐานะที่เป็นคนพิเศษสุดก็แล้วแต่มันจะมีอาการอย่างหนึ่งคล้ายๆกันก็คือว่า ต้องบ่มเพาะต้องรอเวลาถึงจะเปิดตัวได้ดังนั้นวันนี้รู้แล้วว่าได้แต่อย่าเพิ่งเปิดตัวมันเป็นจังหวะที่ดีที่เขาเรียกเงียบเอาไว้ก่อนนะแล้วก็รอที่จะประกาศให้มันเรียกว่ามา ทีหลังแล้วก็ดังกว่าต่อมาวันเสาร์ เป็นวันที่ต้อง ได้อย่างเสียอย่างวันเสาร์นี่มีโอกาสได้รับผลแต่ว่าก็ต้องยอมเสียบางส่วนไป มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกว่า ตัวเองทำอะไรเหนื่อยๆแต่ก็ได้คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างแต่ก็ยังดีที่ได้เป็นบวกดังนั้นถ้าอะไรที่มันจะต้องฝืนใจบ้างบังคับใจบ้างให้มันผ่านวันนี้ไปถือเสียว่าดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยคือได้บางส่วน นะแต่ก็ต้องเสียไปบางส่วนนะก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้อยู่นะต่อมาวันอาทิตย์นี่วันนี้มีความคิดอารมณ์พุ่งพล่านอารมณ์รุนแรงระวังปะทะคารมกับเพื่อนพี่น้องคนรักใครอยู่ใกล้ตัวนี่เหมือนกับว่าโอ้โหรับอารมณ์วันอาทิตย์ไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องเตือนตัวเองนะวันอาทิตย์นะว่าอ๋อวันนี้เราเอง เหมือนกับอารมณ์มันเร็วไปหน่อยงั้นระงับคำพูดนะระงับการกระทำบางอย่างเอาไว้ก็จะปลอดภัยต่อการเงินและความสัมพันธ์ส่วนใครที่มองว่า อยากจะเสริมดวงชะตาชีวิตก็มีให้เลือก2แบบนะ การเสริมดวงชะตาชีวิตเนี่ย จะมาลงหน้าหน้าทองด้วยตัวเองจุดเทียนเสริมดวงก็ย่อมทำได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกนะอยากจะมีของที่เป็นการยกดวงเสริมดวงของเราแล้วบูชาได้ตลอดชีวิตเลยเนี่ย ก็จะมีระดับต้นกับระดับสูงเช่นถ้า ทำระดับต้นเนี่ยเขาเรียกยันมหาเศรษฐีส่วนบุคคลนะเป็นยันที่อาจารย์เนี่ยตั้งใจทำให้มีทั้งการเงินความเจริญรุ่งเรืองที่ดีแต่ถ้าใครอยากจะระดับสูงเนี่ยให้ทำกะลาตาเดียวซึ่งจะเป็นการเสริมดวงในระดับสูงสุดใช้ชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดสวด7วัน7คืนดังนั้นใครอยากเสริมดวงแบบไหนแจ้งอาจารย์ได้เลย